เพื่อนๆคะ วันนี้คุณพี่จะมาเปิดกล่องผลิตภัณฑ์คายาริ ซึ่งผลิตภัณฑ์คายารินี้ขึ้นชื่อเรื่องผลิตยากำจัดยุงและแมลงในรูปแบบต่างๆ และวันนี้คุณพี่สั่งมาเป็นบางส่วนและอยากจะมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวแรกคือกล่องยากันยุงแบบขดควันน้อยสีชมพูเหมาะกับการจุดในเวลานานให้ควันช่วยค่อยๆไล่ยุงอาจจะตั้งไว้ที่หน้าประตูบ้าน ตัวที่สองนี้เป็นสเปรย์กันยุงที่คายาริมีตราบอกว่าสตรีมีครรภ์สามารถใช้ได้ ซึ่งอ่อนโยนและปลอดภัยมากๆ ส่วนตัวถัดมาคือสเปรย์กันยุงสำหรับสายสปอร์ตที่ชอบออกไปทำกิจกรรม outdoor สามารถป้องกันยุงและทากได้ และสองตัวถัดมาสีเขียวคือสเปรย์กำจัดยุงและสีชมพูคือสเปรย์กำจัดแมลงสาบและมด ซึ่งเพื่อนๆคงคุ้นเคยกันดีฉีดแล้วปิดห้องทิ้งไว้สักพักแล้วเปิดระบายอากาศ ส่วนตัวสุดท้ายคือยากันยุงแบบขดกลิ่นลาเวนเดอร์ที่มาในรูปแบบแพ็คประหยัด ซื้อครั้งเดียวประหยัดคุ้มใช้ได้นาน เพื่อนๆเลือกให้เหมาะกับการใช้ได้นะคะ ส่วนราคาเช็คดูได้ที่ตะกร้าค่ะ คายาริเขาจัดมาให้เลือกหลายแบบมากๆ